กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสายสั่นตอกสายล่าสายหาหนูทุกคนครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จละ เสร็จที่คู่หนึ่ง ก็รอเขาดามครับเขาดามเลย ก่อนจะเข้าคู่ก็ต้องมา test เสียงก่อนนะทุกคนว่าเสียงมันได้ไหม ถ้าเสียงไม่ได้เราก็ต้องลื้อใหม่ครับลื้อทำใหม่เลยลื้อแต่งเสียงจนมันได้นะ มันยากเหมือนกันนะ <laughs> มันยากกับเสียงนะครับ เรียกว่าทำไมตอกสั่นหนูมันถึงราคามันสูง สูงว่าเสียงครับมันไม่ได้สูงเพราะว่าพวกสรีระรูปร่างหรอก แพงก็เสียง มันต้องดีจริงๆนะเพราะว่าการทำนี่ โดยทั่วไปมันต้องแต่งเอวทุกคน ตอกทุกคู่มันต้องแต่งเอวนะ คู่หนึ่งผมใช้เวลาทำ2 วัน2 วันนะ2 วัน 3 วัน <laughs> วันที่3นั่นคือ เสียงไม่ได้ต้องลื้ออันนั้นอ่ะวันที่3มันใช้เวลาอยู่นะ แต่บางท่านเขาก็วันหนึ่งเขาก็4 คู่ 5 คู่ 6 คู่นะเขาทำเร็วก็เก่งครับถือว่าเก่งอยู่แต่ของผม2 วันน่ะตอกสั่นหนูอ่ะ อันนี้เป็นชุด52 ใบอันนี้จะเป็น52ครับ3 มิลนะ3 มิลจะใช้52มันคำนวณได้52 ใบครับแต่ถ้าเป็น 4.5 มันได้46โอ้ 4.5 แบบอันน้อยอยู่อันนั้น46 ใบนะ อันนี้ได้52เฮ้ยไม่ใช่54ใบ3 มิลจะได้54ต้องมีการคำนวณเลยนะถ้าไม่คำนวณมันจะไม่พอดีนะ ตอกแต่ละคู่นี่ มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะเรื่องตอกสั่นหนูอ่ะ อันไหนโอ้โหแบบหมานก็หมานจัดจริงๆ ใบแตกใบหักใบลุยใบนั่นก็สั้นได้ครับ ไม่มีผลครับใบแตกใบหักสั้นได้เหมือนเดิม ไม่มีว่าใบแตกใบหักโอ้หนูมันจะไม่เข้า ครับเข้าจริงเข้าดีกว่าเก่าอีก ของผมนู้นต่อไปไผ่หัดทำใหม่ๆดูที่ว่าเพิ่งทำหนึ่งก็ แตกหมดละแตกทุกใบเลย เอาไม่อยู่ <laughs> แตกด้วยหักด้วย แต่ก็สั้นเขาสั้นได้เหมือนเดิมหมานเหมือนเดิมนะครับ เอาเขาวงการมา ปีที่4นะเรื่องตอกสั่นหนูอ่ะ นี่แหละปีที่4ปีนี้เป็นการลานอย่างเดียวเลยปีนี้3 ปีที่เลี้ยวจะเป็นงานไม้ไผ่ครับ เป็นงานไม้ไผ่นู่นหอยอยู่ นะ ตรงนั้น นู่น เป็นไม้ไผ่แต่ก่อนผมก็ทำไม้ไผ่เหมือนกัน ก่อนจะมาทำร้านนี่ต้องหัดทำไม้ไผ่ก่อนครับ อยู่ๆจะมากระโดดขึ้นมาทำลานเลยโอ้ไม่ได้ครับเสียไม้หมดน่ะ ไม้แบบไม้ลานมันหายากดำๆมันหายากเลยเนาะเราเสียไม้หมดน่ะถ้าเราแบบ เพิ่งหัดทำเรามากระโดดทำเลยอ่ะ เสียครับต้องหัดทำจากไผ่ก่อน พอทำจากไผ่เสร็จก็ไปทดสอบทดลองทำมันได้ก็ เริ่มมาทำลานเลยเข้าสูตรเดียวกันตีแล้วกันเสียงเหมือนกันเลย หลักการเดียวกัน มันต้องทำการศึกษาก่อนครับต้องมีทำการศึกษาของเสียงของอะไรมันก่อน อันดับแรกคือเสียงหนู เสียงหนูที่มันชอบเขาอ่ะ เสียงตอกมันจะเข่าเสียงแบบไหน นั่นแหละ ปีแรกที่ผมหัดทำก็มั่วครับมั่วซองเลยปีแรก เราเป็นร้อยๆคู่เลยใช่ไปได้สักคู่ไม่เข้าสักตัวหนู อยู่กับเสียงครับเสียงตอกอ่ะ เสียงไม่ได้หนูก็ไม่เข้า นี่เสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับเสียงมันจะรัวๆแบบรัวแบบแพรบแพรบแพรบ เป็นเสียงกลางเสียงน้อยเสียงแข็ง เป็นเสียงกลางเสียงน้อยเสียงแข็งนะ มันมาจากไหนล่ะเสียงน้อยเสียงแข็งเสียงกลาง มันก็มาจากการที่เราแต่งอิ๋วเราอิ๋วอะ ชั้นในเราก็เหลาแบบเป็นเสียงอ่อนนะเป็นแบบใบอ่อนหน่อย พอชั้นกลางแล้วก็ เรามารีดแล้วก็ลัดดู ทางกลางชั้นนอกก็แข็งนั่นแหละมันจะไหลแบบเสียงมันจะไหลแบบแพรบ แพรบตามกันนะ โดยไม่ต้องสั่ง action นะเราสั่งแบบสั่นปึ๊บนี่มันจะเป็นแบบใบมันจะดิ้นไปเองมันเลยครับเราไม่ต้องสั่ง action แบบกระดกมือตัวแบบปึ๊บแบบเนี้ย เหมือนกับพวก ทำเหยียบปลอมพวกกบกระโดดแหละเห็นไหมนั่นแหละ แบบเดียวกันครับ เวลาเราตีกบกระโดดแล้วก็เราหมุนมาหมุนมาเฉยๆนะหัวมันซับมาอีกมันเลยปั๊บปั๊บปั๊บมาเลย แต่ถ้าตัวไหนมันไม่กระโดดเราต้องกระโดดคันเบสนะปั๊บปั๊บเหมือนกันครับเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเม็ดแตงก็ฟ้องเขาดามแล้วครับ นี่ก็ จะไปเขาดามแหละวันนี้แหละ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ จะรัวไปเองยากครับยากยอมรับเลยทำตอกสั่นหนูนี่ยากยากที่สุดเลย ถ้าทำใช้เองมันไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราทำขายน่ะนั่นแหละมันยากตรงนี้แหละ เพราะว่ามันต้องใช้ได้นะมันจะโกหกกันไม่ได้นะถ้าทำขายอะตอกสั่นหนูอะ ถ้าไปโกหกเขามันขายได้ทีเดียว <laughs> เขาไม่ตามมาซื้อหรอก ถ้าซื้อทีเดียวครับแล้วก็ไปหาช่างอื่นเลย แต่ของผมไปโลดแล่นอยู่นู้นไปโลดแล่นอยู่แอปแดง <laughs> ใครอยากเห็นงานอะไรผมก็เข้าไปดูเด้อแอปแดงน่ะชื่อของผมจะเป็น ธี คีย์แมน ออนทัวร์ อยู่แอปแดงนั่นแหละผมลงงาน นี่แหละพวกต่อพวกการเลือกไม้การรีดใบการประกอบ แหละผมไปโลดแล่นอยู่นั่นแหละอันนี้ผมเพิ่งมาเปิดยังไม่ถึงเดือนเลย นะบ้านดำเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ย มันจะรัวรัวดีนะ สังเกตง่ายครับดูใบเอาครับ เวลาดูตอกอ่ะ ดูยากนะฟังเสียงในคลิปนะฟังยากนะ มันไม่เหมือนของจริงครับ ผมก็ดูผมดูแต่ใบเอาครับเวลาช่างคนอื่นเขาสั่นเขาอะไรนะผมจะดูใบการดิ้นของใบนะมันจะจินตนาการออกเลยว่าเสียงมันเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าเสียงมันก็ใกล้เคียงกันหมดครับอยู่ในคลิปนะเสียงเหมือนกันหมดคล้ายๆกันหมดต้องฟังดีๆฟังลึกๆนะ ผมจะดูใบเอาครับ ดูการดิ้นของใบอ่ะเวลาช่างคนอื่นเขาสั่นให้ดูอ่ะเขาลงคลิปมาน่ะผมไม่ค่อยฟังเสียงหรอกจะดูที่ใบเอา อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปล่านกันครับจะไปเข้าด้ามสักหน่อยวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับค่อยมาพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์กันโอเคครับผมขอบคุณครับ